จริงๆอย่างนี้ในส่วนของรัฐบาลหรือครม.นี้ไม่มีผลใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีผลอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เหลือเวลาไม่เท่าไหร่ก็ไม่น่าจะนั่นอะไร
เป็นอำนาจ ของท่านนายกจะ บริหารจัดการผมเพิ่งรู้จากคุณนี่แหละ
จริงๆในที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้ทางท่านวรภัคได้รายงาน
ไม่มีอะไรปกติเลยผิดปกตินะ
เห็นบอกว่าแจ้งท่านนายกแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
โอ้แสดงว่าเป็นเรื่องส่วนตัวท่านผมไม่รู้
ในครม.นี่กดดันให้ท่านลาออกบอกครับ
โอ้ยคนท่านอะไรท่านก็
แต่อันนี้น่าจะเป็นผลดีกับรัฐบาลเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาถูกกดดันเรื่องที่ว่า
ไม่รู้
มีรัฐมนตรีเกี่ยวข้อง
ไม่มีรู้ คนดี
แต่ก็ไม่จำเป็นต้องตั้งคนใหม่แทนใช่ไหม
อำนาจของนายกการอำนาจตัดสินใจของนายก มันจะล้มก่อนแล้วนะสภานะ คุณช้า <laughs> ขาดเลย ผมไม่มีอำนาจพูด
อืม
อำนาจนายกก็บอกแล้วไงว่าเป็นอำนาจของท่าน
อืม
เป็นอำนาจของท่านนะ
อืม
ธรรมดา การเมืองธรรมดารัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ธรรมดา
อืม
อยู่ได้แน่นอนครบ4 เดือนแน่นอน
อยู่ได้แน่นอน
ครบ4 เดือน
ครบ4 เดือนแน่นอน
ไหน
ครบ4 เดือน
4 เดือนแน่นอน
ครบ4 เดือนแน่นอน ถ้าเขาให้อยู่
ได้ค่ะ ค่ะ